สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะ คือกิจกรรม ROV เนี่ยกลับมาอีกครั้งนะคะ เป็นกิจกรรมที่แชร์สกินให้เพื่อนเล่นฟรีได้นะคะจำกัดวันละ 5 ครั้งนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่23 กันยายนนะคะจนถึง 24 แค่ 1 วันเองนะทุกคนก็จะเป็นแบบ ต้อนรับเอเชียนเกมนะคะ คลิปนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ คือกิจกรรมสำหรับใครที่
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
เล่นไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าวิธีจะแชร์ให้แชร์ยังไงนะ คือกิจกรรมแชร์สกินเนี่ย มันไม่ได้มีมาตลอดนะคะ ทุกคนมันจะมีแบบเป็นช่วงเป็นช่วงมานะสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะคะ โอเค เราเพิ่งเข้าเกมนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะว่าเรามีสกินอะไรยังไงสกินไหนนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็แค่กดเข้ามาตรงโหมดปกตินะคะ หรือว่าเล่นได้เล่นกับเพื่อนได้ทุกโหมดเลยนะ ก็คือ ต้องเป็นเพื่อนในเกมกันนะคะ ถึงจะเล่นด้วยกันได้นะทุกคน สมมุติว่าเราสร้างห้อง 55 ใช่ไหมแล้วเราก็ มีตรงนี้นะคะคำว่า ตรงนี้ยังขาดอีก 4 คนก็เพิ่มเพื่อนมาได้นะ เพิ่มไปแค่คนเดียวหรือว่า 1 คนหรือว่า 2 คนอะไรก็ได้นะคะก็เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็แต่ต้องเป็นเพื่อนกันในเกมนะ แล้วก็กดเล่นด้วยกันนะคะ แค่นั้นง่ายๆเลยสกินของเรานะคะ ก็จะไปขึ้นอยู่ที่ในตัวเกมของเพื่อนนะคะ นี่ตรงนี้แชร์สกินนะ มันจะมีขึ้นป้ายนี้อยู่นะ ก็คือให้รีบมาเล่นกิจกรรมเลยนะคะสำหรับเพื่อนเราคนไหนนะคะ มีสกินที่เราอยากเล่นอยู่ก็ให้รีบชวนมาเล่นนะคะ ทุกคนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็มาทำการแจ้งข่าวสาร ROV อะไรให้รับฟังกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ